ครั้งนะครับผู้ชายหกครั้งผู้หญิง ผู้หลังรายงาน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในการพิธีการวางโรงทาน ครั้งที่ห้าก็คือฝั่งซ้ายออกไปดูก่อนนะครับ เดินไปตามสีแดง จังหวัดน่านที่เคารพอย่างสูง ตามที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยาม แปดสิบแปดพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อร่วมใจแสดงความ ในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน เฉลิมพระเกียรติ เกี่ยวกับพระราชทานจำนวน สามพันหกร้อยสี่สิบ อัน สายรัดข้อมือ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการนี้จังหวัดน่าน
นับอีกครั้งครับ ขวาหัน
L ครับ อ๋อ
นี่สอง เอ็กซ์ แอล ตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อาดูหน่อยลูก
สบายสบายครับพอดีมีมีชั้นในอีกชั้นหนึ่ง
ในงานนะครับ ถนนฝั่งตรงข้าม
ผมชื่อเด็กชายธนกิจหลักโคนนะครับ เอ่ออยู่โรงเรียนราชานุบาลจังหวัดน่านนะครับ ใส่เสื้อตัวนี้แล้ว รู้สึกยังไงดี รู้สึกดีครับที่ได้รับเสื้อของพระราชทานครับ ครับ
มีจุดให้น้ำอยู่หนึ่งจุดนะครับ คนในขบวนสามารถรับน้ำได้นะครับ
ยอดเยี่ยมเลยนะครับทุกคนปั่นด้วยใจรักปั่นด้วยความมุ่งมั่นปั่นด้วยความปลอดภัย รักใคร่สมัครสมานสามัคคีนะครับมีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทาง วงจรครบรอบนะครับเดี๋ยวยังไงก็มาตั้งขบวนกันหน้าโรงอาหารเพื่อจะไปรอบที่สามอีกครั้งหนึ่งกันแล้วกันนะ
นี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
ครับ ผมมาจากวิไลศิลปช่างน่านนะครับ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็มีปลาบปลื้มนะครับที่มารับเสื้อปั่นเพื่อพ่อในวันนี้วันที่ห้า
ครับ
แล้วก็วันที่สิบเอ็ด
ครับ
นะครับ เช้าวิไลศิลปช่างน่านนะครับก็จะได้ออกให้บริการซ่อมนะครับ service เกี่ยวกับจักรยานนะครับ วันที่สิบเอ็ดปั่นเพื่อพ่อ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในนามของวิไลศิลปช่างน่าน ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆนักปั่นทุกท่านที่ให้มาตรวจซ่อม แล้วก็ให้เกียรติในวันนี้
ไม่ก็ว่าในระยะนี้ถ้าใครมีจักรยานที่มีปัญหาไปที่สภาช่างได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับ
จะมีคณะครูอาจารย์
นะครับสาขาวิชาช่างยนต์
และก็นักเรียน
และก็นักเรียนที่ให้บริการอยู่ที่
จะดูแลให้นะครับ
ให้ครับ
วันจริงเหรอไหมครับว่าจะออก service ด้วยใช่ไหมฮะ
จะออก service ด้วยครับจะปิดท้ายขบวนแล้วก็จะ
แล้วก็
รับซ่อมไปตามขบวนนะครับ
โอเคครับ อ้าวครับก็จะเรียนถามท่านนายกเทศเทศมนตรีเมืองน่านนะครับ ถึงความรู้สึกในวันนี้ครับ
ก็เป็นความ ปลื้มปิติยินดีและเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่าน โดยเฉพาะพวกเราซึ่งพยายามอย่างยิ่งที่จะให้เป็นเมืองจักรยาน นะครับแล้วก็เป็นการใช้จักรยานในกิจวัตรประจำวันใช้ในเป็นยานพาหนะหลักนะครับความร่วมมือของพี่น้องประชาชนของชมรมนักปั่นจักรยานก็ดีนะครับการถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและราชวงศ์ของพระองค์ ซึ่งพวกเราก็มีความยินดีและดีใจมากที่พระองค์ท่านเห็นความสำคัญของการใช้จักรยานนะครับและพระองค์ท่านก็ทรงเป็นผู้นำในการปั่นจักรยานเพื่อถวาย เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะครับที่พวกเราโดยเฉพาะชาวจังหวัดน่านนะครับที่ได้มีโอกาสร่วมนะครับร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อนะครับ Bike for dad ร่วมกับ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับ
ยกมือมากันยกมือมากัน โอเค